สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราอยู่กันในบรรยากาศของ Mazda SKYACTIV Caravan นะครับผม รถ เจ็ด รุ่น สามสิบ กว่าคันเลยนะ ที่พาพวกเราไปเที่ยวเขาใหญ่กันวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้รถรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็มีอยู่ สาม รุ่นใหม่ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เราจะพยายามนะฮะ พยายามเอาให้ได้คันนี้นะฮะ แต่ถ้าเราไม่ได้เดี๋ยวเราจะไปขโมยนะฮะ นะ เดี๋ยวเราจะไปขโมย เพราะคันนี้นี่ใหม่ล่าสุดเลยครับ สามใหม่นะครับผม สีใหม่นะครับ อะไรนะ อะไรนะ สีอะไรนะ
Platinum Quad
ควอเป็นนั่งควอดนะครับผมนะ
พี่อาร์ตรู้ไหมว่าเราได้รถอะไร
รถอะไรฮะเพิ่งเพิ่งเพิ่งมาฮะ
ตามมาดู
เพิ่งมา
เบอร์สิบแปด
โอ้มาสายด้วยครับวันนี้ผม
คือเราอยากได้
นะ ไง
อะไรนะ Mazda สามเนี่ย
มาสามมาสาม
นี่มามาดูความจริงกันว่าเราได้อะไร
เราได้อะไรอ่ะ
นี่ฮะ
เอ้าสีใหม่นี่
นี่ CX-30
Platinum Quad
Platinum Quad นะฮะ คือวันนี้พระเอกที่เราอยากได้จริงอ่ะ
อ่า
คือ Mazda สามใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเขาก็
อันนี้ก็ออกมาก่อนหน้าอันนี้ก็ออกมาก่อนหน้า
พระกันมา
หน้าหน้ามาด้าสามนิดนิดเดียวเองนะฮะ
นิดเดียว ใช่ใช่
ก็จะยังยังคงจำกันได้นะ ถ้าถ้าเคยดูคลิปเรานะนะ Mazda สอง Platinum Quad เราทำไปแล้วนะครับ เพิ่มออปชั่นราคาเดิม อันนี้ เดี๋ยวเราจะขับไปเขาใหญ่ เราจะไปดูมาด้าสามกันอีกคันหนึ่งนะฮะสามรุ่นใหม่
แต่เราพอไปถึงเขาใหญ่แล้วนะ
ทำไมทำไม
เราต้องทำทุกวิธี
มึงจอดหน้ากูทำไมเนี่ย
เพื่อที่จะให้ได้
ฮะ
Mazda สามมารีวิวนะ
อ๋อได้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 เดี๋ยวเรา
ใช่ครับ
ผมนั่งฝั่งนี้แล้วกัน
โชคดีแล้วอย่างที่เราคุยกัน นั่งรถใหญ่ๆอ่ะสบายกว่า
ถูก
เมื่อกี้ลุ้นใช่ไหมไม่อยากได้รถอะไรเราอะ
เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์
เอ็ม เอ็กซ์ ไฟ
ใครขับคำบ้าขับเกียร์ธรรมดาหนูตายแล้ว
คือเสื้อเป็นสมัยวัยรุ่นนะ
ครับ
ยังไงก็ต้องแย่งชิงเอ็ม
ชอบชอบ
เอ็กซ์ไฟ นะ
โอ้
แต่พอเริ่มมีอายุนะ โอ้ขออะไรที่ขับสบายๆนะ
คือเอ็มเอ็กซ์ ไฟว์ อ่ะมันมันสามารถขับไปได้นะขับหน้าขับไปเที่ยวเขาใหญ่อะไรเงี้ยได้นะครับแต่มัน มันถ้ามันมีให้เลือกแบบนี้ผมเลือกอย่างนี้ดีกว่า
เอาใหญ่ๆสูงๆด้วยเหรอ
ใช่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 สบายกว่านะเดี๋ยวเราไปตามดูกันคาราวาน
ออกตัวมาแล้วครับ เมื่อกี้ผ่านด่าน เอ็ม โฟร์ รู้สึกไงบ้างครับ
ไม่น่ามีนะ ยิ่งมียิ่งติดนะ
คือเมื่อกี้เรามี Easy Park ก็จริงนะแต่มันเล่นเหลือสักช่องเดียวเลยนะพี่
อ่า คือตอนแรก Easy Pass มีสองช่องนะ แล้วก็พอมี
เออ
เอ็ม โฟร์ ปุ๊บเหลือ Easy Pass ช่องเดียว
คือว่า
นอกนั้นกลายเป็นจ่ายเงินสด
พี่เขาไม่ง้อลูกค้าเก่าเลยอ่ะ
อ่าก็ทิ้งนะฮะ แล้วก็
เออ
เอ็ม โฟร์ ก็ไม่ได้มีการสื่อสารที่ดีนะครับ ไม่ได้มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่ดีก่อนเปิดใช้งานทำให้ผลก็รถติดเป็นกิโลเลยฮะ
ใช่ อ่าว่าตอนนี้เราอยู่กับนะครับ Mazda CX-30 นะครับ สุดในรุ่น
สีใหม่
สองจุดศูนย์ เอส พี สีใหม่ครับ Platinum Quad นะครับ
ครับผม
ตัวนี้ที่พี่อาร์ตขับมาเนี่ย โอ้โห
มีมีนี่ด้วยนี
เรียกว่าถูกใจนะฮะ
่
สายแบบว่าสายมีอายุอย่างเราแล้ว เพราะมันเป็น
อ่า
เอส ยู วี ที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายไปทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ ครับผม
ด้วยสิ่งที่เขาเรียกว่า SKYACTIV นะครับ ทั้งเครื่องยนต์นะครับ body แชสซีเครื่องเกียร์ ทุกอย่างเป็น SKYACTIV รุ่นล่าสุดที่ปรับเข้ามาใช้นะ
เป็นเทคโนโลยี SKYACTIV นะครับที่ มีทั้งระบบเครื่องยนต์ช่วงล่าง อ่าทั้งการการสร้างตัวถังกันอย่างเงี้ยเป็นระบบ SKYACTIV ทั้งหมดนะครับ นะก็ เรียกได้ว่าวันนี้ Mazda เขาทำให้เรา มาตอกย้ำนะครับคำว่า SKYACTIV อีกทีหนึ่งนะครับด้วยการที่เอารถมาทั้งหมดเจ็ดรุ่นนะครับ กว่าสามสิบคันนะในที่
ระหว่างทางก็มีเพื่อนร่วมทางเต็มไปหมดเลยตอนเนี้ย
ครับ
วิ่งวิ่งกันป่วนไปหมดเลย <laughs> ครับผมเราก็พยายามสังเกตพี่ที่ได้
ครับผมเต็มไปหมดข้างหน้าคือ Mazda สาม
เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ไปนะ
อ่า
ไม่ไม่ได้อิจฉานะบอกเลยนะท่านผู้ชมบอกว่า เฮ้ยพี่แม่ง ร่างกายพี่ดีมากอ่ะ
รถมันขับรถมันขับสนุกนะเอ็ม
<laughs> เออ
เอ็กซ์ไฟว์ อ่ะเป็นรถเป็นรถ roadster นะครับที่ขายดี นะครับขายทั่วโลกล้านกว่าคันแล้วนะ
ใช่
ทำยากนะรถ roadster รถรถรถ roadster แบบที่แบบมียอดขายเยอะขนาดนี้ถือว่าเป็นรถที่ขายดีหนึ่งรุ่นของ Mazda เลยนะครับผม
ในเมืองไทยเนี่ยผมก็ไปแอบถามเขามาพี่อาร์ต
อืม
เขาบอกว่าเขาขายได้เป็นหลักร้อยนะพี่อาร์ต
อันไหนฮะ
ไอ้เจ้า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยพี่
เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ใช่แล้วก็สีใหม่ได้ข่าวมาว่าสีใหม่ที่เป็นสีส้มนะฮะ
โอ้กล้องเราโยกไปหน่อยนะอ่ะ
ที่เป็นสีส้มนะครับก็
ครับผม
หมดก่อนเปิดตัวด้วย
ใช
นะครับจองหมดแล้วเป็น
่
Limited Edition นะครับ
อืม
เพราะนั้นหมดไปแล้วนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะ
เอามีอะไรจะกล่าวถึงเจ้า CX-30 ใหม่นี้ไหม
สามสิบใหม่นะสีใหม่นะครับ
เออสีใหม่นะ
ก็สวยดีนะครับสวยดีนะครับพร้อมกับเขาเพิ่มออปชั่นอะไรบางอย่างให้มั้ง
ใช่ ใช่ก็ได้ทุกรุ่นย่อยเนี่ยตอนนี้มันเป็นไฟหน้าแบบ
อืม ครับ
แอล อี ดี Signature แล้วอะ
อ๋อเปลี่ยนมาให้หมดทุกรุ่นย่อย
ใช่นะ ภายในก็เป็นเบาะเบาะหนังดำแล้วอะเท่าที่เห็นนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มีหน้าจอแสดงข้อมูลขับขี่บน
อ่านี่
กระจกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย
Head Up Display นะครับ Head Up Display มีให้แล้ว
ใช่ใช่พอมาภายในก็สวยงามดี แต่ที่ชอบจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องเครื่องเสียง
อืม
Bose
น่าให้ Bose มาคือ
สิบสองเลย สิบสอง จุด
เป็นหนึ่งเขาเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของ
ลำโพง
Mazda เลยนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวใน segment นะครับที่มีลำโพง
อืม
Bose ให้นะครับ
ใช่ ที่สำคัญก็มีการอัปเกรดด้วยเรื่องของระบบความปลอดภัยพี่
ครับ
ทั้งเรื่องของกล้องเซ็นเซอร์ แล้วก็ระบบ
อ๋อ
High Active Sense เนี่ย
อ๋อเขามีมาให้แล้วอัปเดต
เขามีสิบเอ็ด จุดแต่เราไม่ไม่ได้มาไล่เรียงกันให้ฟังนะ
อืมอืมคร่าวๆคร่าว
มันมีเยอะมากนะ แต่ที่ชอบคือไอ้ระบบ ซี ที เอส เนี่ย คือไอ้เจ้าเรดาร์ที่มัน detect คันหน้าเนี่ย
ๆครับ
มันสามารถให้ทำงานได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะพี่
ก็เพิ่มกว่าเดิมอัปเกรดขึ้นมาเพิ่มเพิ่มกว่าเพิ่มเพิ่มกว่ารุ่นเก่านะครับเพิ่มกว่าเดิม
ใช่ ครับผม
มีการอัปเกรดขึ้นมา
อ่ะ ใครชอบ เอส ยู วี ก็อย่างนี้เลยสบายๆ
เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ
ครับผมตอนนี้ก็แน่ไงครับ มีเพื่อนร่วมทางฮะ อย่างที่บอกฮะ เพียบๆเลยฮะ สามสิบ คันมากันทุกรุ่นฮะ
อันนี้ข้างหน้านี่คือสองนะครับ
ใช่
เราคือวันนี้คลิปเราจะเน้นเราจะหาพยายามหา Mazda สามที่เพิ่งออกตัวเปิดตัวไปเร็วๆนี้นะสีใหม่มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมเดี๋ยวเราไปถึงเขาใหญ่ก่อนนะครับแล้วเราจะลองหามารีวิวให้ดู
ใช่
นี่อันที่สอง นะครับเป็น SKYACTIV เหมือนกันนะอันนี้
ไว้ไม่แพลตินัมอ่ะ เขาไม่แพลตินัมคอร์ส
ก็สีธรรมดาสีเดิมนะครับผมแต่
อ่า
อย่างที่บอกไปนะครับ Mazda จุดเด่นของเขาก็คือเรื่องราคาราคาจำหน่ายมีการอัปเกรดอัปเดตรถขึ้นมาแต่ราคาจำหน่ายยังคงเท่าเดิม นะครับผมก็เรียกได้ว่า ได้ได้ประโยชน์นะครับเป็นลูกค้าได้ประโยชน์นะครับ นะ
เอาไปกันต่อครับผมตอนนี้เราก็ออกเดินทางจาก
เดี๋ยวเราไป เราไปดู
กรุงเทพเรียบร้อยนะฮะเดินทางมาบนมอเตอร์เวย์นี่แหละ
นี่ ใช่ใช่
มาแล้วครับ มาด้าสามใหม่ฮะ
สามสามใหม่นี่ที่
Platinum Cross ฮะ
อันนี้คือจุดมุ่งหมายของเรานะเราจะรีวิวให้เพื่อนๆดูกับเจ้าตัวนี้เลยเนี่ยสามเนี่ยฮะ
ครับผม คือเจ้ามาด้าสามเนี่ยเขามีสอง body ฮะ มีแบบ fastback
ฟาสแบ็กกับตัวซีดาน
ที่เป็นห้าประตูกับตัวซีดานนะฮะ นี่ก็ระหว่างทางครับ
อันนั้น แล้วก็ข้างหน้าก็คือลูกค้าของ Mazda นะฮะเป็นรุ่นเก่าครับเป็นสามรุ่นเก่า
อืม
นะ
นี่ก็คือการทำงานนะฮะในแต่ละวันของ
เนี่ย
<laughs> ของเรานั่นเองในการออกมาคาราวานหรือว่าออกมาทดสอบรถยนต์นะฮะ ก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆนี่แหละที่ร่วมเดินทางกันมาโดยตลอดนะฮะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านอาหารดีกว่าเราไปกินข้าวกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้าโรงแรมไปดูกันว่า มาด้าสามคันนี้จะไปจอดอยู่ตรงไหน
ไป
ถึงแล้วฮะ
เดี๋ยวหมายเลขหนึ่งศูนย์กลับรถนะครับ
ก็
แล้วก็จอดฝั่งด้านซ้ายมือนี้นะครับ
เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วครับผมก็แวะทานข้าวนะฮะ ที่ แถวแถวธนรัตน์ครับร้านมาม่าเซโนนะฮะไม่ได้สปอนเซอร์นะฮะ มาม่าเซโน เจอแล้วเพื่อนๆเจอเราเจอเราเจอ Mazda สามนะครับสามใหม่ครับ สีใหม่ด้วยนะครับ ชื่อสีอะไรนะ
Platinum Quad
ไม่ Platinum Quad นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเปลี่ยนอะไรไปบ้าง เปลี่ยนอะไรตรงไหนบ้างนะครับผมไป เรามาดูจุดเด่นของเจ้า Mazda สามใหม่คันนี้กันนะครับผมแน่นอนฮะเรื่องการ ออกแบบภายนอกนะครับ และภายในที่เรียบง่ายสะท้อนภาพลักษณ์ที่หรูหราสง่างามนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นเกรดพรีเมียมนะครับผม ก็ แน่นอนฮะเรื่องการดีไซน์ของ Mazda นี่เขาการันตีนะครับ ว่าเขามีการดีไซน์ที่แตกต่างแล้วแหวกแนวและมีเอกลักษณ์มากทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า New Mazda สาม คันนี้นะครับผมต่อมาครับก็เป็นเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของ SKYACTIV นะครับที่โด่งดังของเขานั่นเองนะฮะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับคันนี้พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผมพร้อม โหมด manual ให้ได้ขับขี่กันแบบสนุกสนานนะครับ แล้วก็มันสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับผมต่อมานะฮะก็เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ จุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะครับ ตอนนี้ฮะมา New Mazda สาม คันนี้นะครับ ในทุกรุ่นย่อยนะครับ จะมาพร้อมไฟหน้าไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature นะครับผมก็เป็นแบบใหม่นะครับ ที่ จัดให้ในรุ่นร่างลงมานะฮะผม ภายในนะครับเบาะเป็นหนังสีดำนะครับ พร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกนั่นก็คือ Heads Up Display นั่นเองนะครับมีในทุกรุ่นย่อยนะครับผมจอกลางนะครับ Center Display นะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุม Command นะครับ แล้วก็ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งนะครับ กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์อีก สี่ จุดนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็มีแน่นอนฮะจุดเด่นของเขาอีกจุดหนึ่งก็คือ นู่นเลยนะครับ หลังคานะครับ หลังคาซันรูฟนะครับ ที่ให้มาแล้วนะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งเดียวใน segment นี้นะครับ ที่มีหลังคาซันรูฟให้นะครับ ผมสำหรับเจ้า New Mazda สาม คันนี้นะครับ นอกจากนี้ครับหนึ่งเดียวในคลาสอีกแล้วครับหนึ่งเดียวใน segment นะครับผมที่ให้ระบบเครื่องเสียง Bose พร้อมลำโพง สิบสอง ตำแหน่งมาให้นะครับผม และโดดเด่นด้วยเรื่องความปลอดภัยนะครับ ที่ติดตั้งกล้องมองรอบคันและระบบ i-Active Sense นะครับ มากถึง สิบเอ็ด ระบบมาให้ในรุ่นนี้ด้วยนะครับ ระบบ ซี ที เอช นะครับของ Mazda นี่ได้รับการอัปเกรดใหม่นะครับ ให้สามารถทำงานได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมซึ่งระบบ ซี ที เอช ก็คือระบบที่แบบกด cruise control แล้วให้ระบบตามคันหน้านั่นแหละนะครับ ตามคันหน้าแต่เราเราสามารถเมื่อก่อนนะมันสามารถไม่สามารถตามได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต่อันเนี้ยตามได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม แน่นอนฮะมีให้เลือกทั้งแบบ Fastback นะครับ ห้า ประตูแล้วก็แบบซีดาน สี่ ประตูนะครับ ในราคาเริ่มต้นเพียง เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นยังไงฮะ เป็นยังไงครับเพื่อนๆ ถึงแม้วันนี้เราไม่ได้มีโอกาสขับเจ้า New Mazda สาม คันนี้นะฮะ สีใหม่คันนี้แล้วก็จะมีการอัปเกรดระบบ อัปเกรดซันลงซันรูฟเข้ามาในราคาเดิมไม่ได้เพิ่มแม้แต่น้อยนะครับ เราไม่มีโอกาสได้ขับนะครับ เดี๋ยววันหลังเราจะ ยืมมาขับกันแล้วกันนะครับสำหรับ คาราวาน Mazda SKYACTIV Caravan นะครับ ในครั้งนี้ก็ มีความสนุกสนานนะครับ ก็ได้ ได้เจอเพื่อนๆพี่น้องนะครับ แล้วก็ได้ขับรถ ในตระกูลของ SKYACTIV ของ Mazda ทั้งหมดทั้ง เจ็ด รุ่นเนี่ยครับผม ขับมาถึงเขาใหญ่ตรงนี้ก็เรียกได้ว่าสมรรถนะ เน้นสมรรถนะของเครื่องยนต์ช่วงล่าง แล้วก็เรื่องเรื่อง ระบบของเขาอะนะครับผมระบบของเขาที่เป็นเขาเขาออกแบบมาเพื่อให้ตอบสนองในการขับขี่ได้ดีที่สุดนะครับผมก็ ยังไงก็ลองดูครับเพื่อนๆ ถ้าอยากได้ก็ลองเข้าไปดู Mazda สาม นะครับ New Mazda สาม คุ้มสุดแล้วผมบอกเลย เพิ่มออปชันนะครับ แต่ราคาเท่าเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Bumper to Bumper นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมนะแอปดีๆนะครับ อย่าลืมแอป Car Buddy ที่สนับสนุนให้ Bumper to Bumper ได้ทำคลิปต่อๆไปครับไปแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ